สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลินิกกฎหมายแรงงานในรูปแบบเสียงอีกแล้วนะคะ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ จากแฟนเพจท่านหนึ่งของเราถามมาว่า บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเขามีข้อบังคับกำหนดว่าห้ามพนักงานภายในบริษัทเป็นแฟนกัน หรือว่าห้ามเป็นสามีภรรยากัน หากพบว่าเป็นแฟนหรือเป็นสามีภรรยากันเนี่ยจะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย จึงเป็นประเด็นคำถามว่าข้อบังคับแบบนี้หรือประกาศแบบนี้สามารถบังคับใช้ได้จริงหรือเปล่า ก่อนที่จะตอบนะคะ ฝ้ายขอให้ทุกคนลองหลับตาแล้วนึกถึงเพลงของคุณตู่นันทิดาเพลงนึงค่ะ ไม่แน่ใจนะว่าเพลงอะไร เนื้อเพลงมันมีอยู่ว่า ห้ามน้ำไม่ไหล ห้ามไฟไม่ให้มีควัน ห้ามอาทิตย์ ห้ามดวงจันทร์ หยุดแค่นั้นค่อยห้ามดวงใจ ฟังแล้วเหมือนฝ้ายจะเป็นศิลปินเป็นนักกวีมากเลยใช่ไหม จริงๆแล้วที่หยิบยกมาเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าฝ้ายอธิบายให้ฟังว่าเรื่องของความรักใคร่ชอบพอกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ห้ามได้ยากนะคะ ดังนั้นการออกกฎระเบียบอย่างเงี้ยจึงบังคับใช้ได้ค่อนข้างยาก อย่างมีหนังเรื่องนึง เอ ที เอ็ม เออรัก Error ก็เห็นได้ว่าพนักงานเนี่ยที่มีบริษัทที่ออกกฎแบบนี้ท้ายที่สุดเขาก็แอบเป็นแฟนกันอยู่ดีนะคะอ่ะทีนี้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าเรื่องรักใคร่มันเป็นเรื่องที่ห้ามยากมากนะคะ เรามาดูในมุมกฎหมายบ้างดีกว่าว่า ข้อประกาศข้อบังคับเช่นว่านี้เนี่ยบังคับได้หรือไม่นะคะ ถ้าถามถึงวัตถุประสงค์ที่มาที่ไปของการออกกฎระเบียบนี้ก่อนว่าเกิดมาเพื่ออะไรในมุมมองของเรานะคะ เราคิดว่าส่วนหนึ่งคงเป็นเรื่องของธรรมาธิบาลนะคะ แล้วก็การป้องกันการเอื้อประโยชน์ต่อกันนะคะ เช่นว่าถ้าเกิดแฟนคนนึงเอ่อเป็นระดับบริหารอีกคนเป็นระดับปฏิบัติการก็อาจจะถูกมองว่าเอื้อประโยชน์ต่อกันเกิดความลำเอียงเกิดความไม่เท่าเทียมนะคะ เลยเถิดไปถึงขั้นกังวลว่าอาจจะร่วมกันทำการทุจริตต่อบริษัทหรือเปล่านะคะ จึงเกิดเป็นที่มาของกฎระเบียบเช่นว่านี้นะคะ และมาถึงประเด็นต่อมาว่าสามารถบังคับใช้ได้หรือไม่ ประเด็นนี้เรามีความเห็นต่อกฎระเบียบข้อบังคับแบบนี้ค่ะว่าการบังคับว่าห้ามเป็นแฟนกันหากเป็นแฟนกันจะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยเนี่ยไม่สามารถใช้บังคับได้จริง เพราะอะไร ลองสังเกตพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า นะคะ มีข้อกำหนดไว้ว่าการกระทำใดที่ลูกจ้างกระทำแล้วจะถูกเลิกจ้างโดยไม่ได้รับค่าชดเชยบ้าง ซึ่งไม่มีเรื่องของการห้ามแต่งงานไว้เลยนะคะ แต่ตรงกันข้ามค่ะ หากแฟนหรือคู่สมรสของเราที่อยู่ในบริษัทเดียวกันเนี่ย เราร่วมทำการทุจริตกับบริษัทนะคะ หรือว่าทำการฉ้อโกง หรือต่างคนต่างประพฤติผิดระเบียบของบริษัท เช่นมาสายก็มาพร้อมกัน ขาดลาบ่อยพร้อมกันนะคะ แจ้งลาเท็จเหมือนเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเหตุอีกเหตุหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เหตุเกี่ยวกับการเป็นแฟนหรือแต่งงานกันนะคะ ดังนั้นสรุปนะคะ ข้อบังคับที่ถามมาเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ หวังว่าคงตอบโจทย์คำถามในใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ และสำหรับใครที่คิดว่าบทความนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามบทความที่เป็นประโยชน์อื่นๆต่อไปอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ